ขนาดผึ้งมันยังไม่ปล่อยนะ ภาษาอะไร จะจัดการผึ้งอีกเหรอ นั่นนะ จัดการผึ้ง นั่นแหละจ้ะทุกคน ทำไมอีก มันไปนั่งเฝ้า มันจัดการทุกอย่างนะ มันเห็นผึ้ง เพื่อนๆ มันเห็นผึ้ง เดี๋ยวจัดการผึ้ง นั่น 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 เห็นไหมล่ะนะ ผึ้งก็ไม่เหลือ โอ้ ปล่อยผึ้ง ปล่อยมันเถอะนะ ปล่อยผึ้งไป Let the bee going โอเค You alright with bee โอเค เออ ไปหากัดพวกตัวทากอะ เออ พวก slug อะ เออ เกา เกา เอาเกา คัน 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 โอ้ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญ อันเป็นเกียรติ เข้ามาดูแลสวนให้เนี่ยฮะ เนี่ย สนุกใหญ่ มันเหมือนเสือมากทุกคน หน้ามันอะ ดูดิ ดู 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 นั่น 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 เล่น เล่นเหรอ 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 เล่นรุนแรงนะ อย่าเล่นรุนแรงกับมามีมาก Don't bite me โอเค ไป ทีนี้ ปล่อยมัน มันจะเดินตรงไหนก็ไป ดีอย่างหนึ่งอะ ถ้ามันมาอย่างเงี้ย นกไม่ค่อยกล้าเข้ามา เมื่อก่อนมันก็มาอย่างเงี้ย ที่จอยถ่ายให้มันไม่ให้จอยจับอย่างนี้นะทุกคน เขาจะไม่เคยให้จอยจับอย่างนี้สักทีอะ ไอ้น้องแมวตัวเนี้ย เนี่ยครั้งแรกเนี่ยแหละ ที่มันให้จอยจับเนี่ย ให้มัน ให้ไอ้ตัวนี้มัน ให้ไอ้น้องนี้มัน นะ ไปจัดการ ไปซะ ไปจัดการมัน